โครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักข้าราชการสำนักงานคลังจังหวัดระยองจำนวน 8 หลัง มีรายละเอียดดังนี้ บ้านหลังที่ 1 บ้านเลขที่ 135 มีปัญหาในเรื่องของ ฝนแดดนะคะที่สาดเข้ามาในตัวบ้านก็เลยจะขอในส่วนของการปรับปรุงในเรื่องของตัวงานหลังคากันสาดเพื่อป้องกันแดดฝนไม่ให้เข้ามาทำลายตัวบ้าน สีที่หลุดลอกง่ายแล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยต้องเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องแดดลมฝนอยู่ตลอดเวลารวมทั้งยังแก้ไขปัญหาอุปกรณ์เครื่องใช้และข้าวของของผู้อยู่อาศัยต้องชำรุดเสียหายเนื่องมาจากการถูกทำลายสังเกตจากประตูนะคะแล้วก็รอบๆตัวบ้าน บ้านหลังที่2ค่ะจะเป็นบ้านเลขที่นะคะ 135/3 ในส่วนนี้จะเป็น3หลังที่จะมีปัญหาเหมือนกันเลยเป็น 135/3 135/20 แล้วก็ 135/21 ที่จะขอในส่วนของงานหลังคากันสาดเพื่อป้องกันแดดและก็ฝนไม่ให้เข้ามาทำลายตัวบ้าน และก็เรื่องของผู้อยู่อาศัยที่จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องของตัวแดดลมแล้วก็ฝนอยู่ตลอดเวลานะคะรวมทั้งอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่ผู้อยู่อาศัยที่จะต้องใช้หรือว่าจะต้องวางนะคะเนื่องจากจะถูกทำลายหมดเลยสังเกตจากประตูนะคะแล้วก็รวมถึงรอบๆตัวบ้านเบื้องต้นทางผู้อยู่อาศัยเองก็ได้มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการหาตัวสแลมมาป้องกันแต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้การใช้งานหรือว่าการอยู่อาศัยดีขึ้นนะคะต่อไปค่ะจะเป็นบ้านเลขที่ 135/14 จะมีปัญหาในเรื่องของตัวพื้นหน้าห้องน้ำที่มันหลุดนะคะจะขอซ่อมแซมตรงส่วนนี้แล้วก็เป็นบ้านเลขที่ 135/14 ค่ะจะมีปัญหาในส่วนของตัวราวบันไดที่จะโยกนะคะทำให้เกิดอันตรายรวมถึงมุ้งลวดนะคะที่จะทำให้สัตว์อันตรายสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะต่อไปค่ะจะเป็นบ้านเลขที่ 5/23 ค่ะ จะมีปัญหาในส่วนของตัวราวบันไดเช่นกันก็จะขอซ่อมแซมในส่วนของราวบันไดนะคะที่มีการหลุดออกมาแล้วก็มีการโยกคลอนนะคะแล้วก็รวมถึงในส่วนของพื้นครัวหลังบ้านนะคะที่เป็นพื้นและค่อนข้างทำเกิดความชื้นค่อนข้างมากเกิดเชื้อรานะคะก็จะขอปูพื้นในส่วนนี้เพื่อซ่อมแซมทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นรวมทั้งบ้านเลขที่ 5/24 ด้วยค่ะก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันก็จะขอทำในส่วนของตัวพื้นค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ